จะเป็นยังไงเมื่อเธอไปเจอหนุ่มถูกใจในแอปหาคู่ แต่พอบินลัดฟ้าไปเจอกลับพบว่าหน้าไม่ตรงปก สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Love Hard หนังปี 2021 นำแสดงโดยนีน่าโดเบรฟ ดาเรนบาร์เนต และจิมมี่โอหยาง ซึ่งถ้าใครอยากอมยิ้มไปกับความรัก รับชมกันได้ที่ Netflix นะครับ หนังเริ่มต้นที่นาตาลี เธอกล่าวถึงตำนานกรีก ที่มนุษย์ถูกสร้างขึ้นด้วยแขนกับขาสี่ข้าง และศีรษะที่มีสองหน้า แต่เทพเจ้าซูสก็ได้แยกพวกเขาออกเป็นสองส่วน พร้อมสาปให้มนุษย์ใช้เวลาทั้งชีวิตค้นหาอีกครึ่งหนึ่งของตนเอง ด้านนาตาลีหญิงวัยกลางคนที่อยากจะมีรักแท้ จึงไปพึ่งแอปหาคู่ แต่ผู้ชายที่ได้เจอแต่ละคนนั้น ไม่อ้วนก็มีภรรยาแล้ว แถมบางคนยังเบี้ยวนัดอีก ดังนั้นเธอจึงนำประสบการณ์ชีวิตรักแย่ๆทั้งหมดไปเขียนบทความ จนหลายปีต่อมา เธอจึงกลายเป็นนักเขียนออนไลน์ที่มีชื่อเสียง และก็ยังคงไม่ยอมแพ้ที่จะเจอรักแท้ด้วยทำให้เพื่อนแซวเป็นเพราะเธอตั้งค่าการค้นหาในแอปแค่ระแวกใกล้ๆ ดังนั้นเพื่อนเลยปรับระยะให้เป็น 3,000 ไมล์ก่อนจะไปหาอะไรดื่ม เธอเลยขอด้วย แต่ก็ยังไม่ให้ใส่กีวีเด็ดขาด เพราะเธอแพ้เมื่อนาตาลีหันกลับมาทำงาน หัวหน้าก็มาตามบทความจากเธอ ซึ่งเธอก็เริ่มเบื่อกับการเดท จึงขอเปลี่ยนไปเขียนบทความอื่น แต่ดูเหมือนหัวหน้าจะไม่ชอบ เพราะบทความที่เธอไปเจอผู้ชายห่วยๆมันขายดี จึงเร่งให้เธอไปเดทซะ ทำให้เธอเซ็งมาก ตกดึก นาตาลีจึงเปิดแอปหาคู่ แล้วก็พบจอร์จหนุ่มนิวยอร์กสุดหล่อ เธอจึงคุยกับเขาทันที ซึ่งทีแรกเธอก็กะจะคุยขำๆ แต่พอคุยกันไปมาก็รู้สึกเหมือนจะเข้ากันได้ดีวันต่อมาพอเพื่อนรู้นาตาลีคุยกับจอร์จเพื่อนก็กลัวจอร์จจะใช้โปรไฟล์ปลอมพอหล่อเกินไปจึงลองโทรไปหาและหลังจากวางสายจอร์จจึงส่งรูปพร้อมกระดาษเขียนชื่อนาตาลีทำให้เพื่อนหายสงสัยส่วนนาตาลีก็ดีใจมากที่เขาไม่ได้หลอกเธอหลังจากวันนั้นเป็นต้นมานาตาลีก็โทรคุยกับจอร์จแทบจะตลอดเวลาและทุกๆเรื่องเนื่องจากทั้งคู่ชอบอะไรเหมือนๆกันรวมทั้งนิทานในตอนเด็กที่แม่ชอบเล่าให้เธอฟังก่อนนอนด้วยดังนั้นเขาจึงเล่าให้เธอฟังทำให้เธอนอนหลับเต็มอิ่มแบบที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนจนเธอรู้สึกชอบและประทับใจเขามาก ขณะนาตาลีมาทำงานเธอก็ขอบคุณจอร์จที่เล่านิทานให้ฟังเมื่อคืนพร้อมส่งข้อความอยากให้เขาอยู่ใกล้ๆเธอซึ่งเขาก็อยากให้เธออยู่กับเขาช่วงคริสต์มาสเช่นกันทำให้เธออึ้งไปทันใดนั้นหัวหน้าก็เรียกเธอไปคุยเพราะเธอยังไม่ได้ส่งบทความมาเลยเธอจึงบอกว่าจะเขียนบทความเกี่ยวกับผู้หญิงที่กำลังจะยอมแพ้เรื่องความรักจนวันหนึ่งได้ไปเจอรักแท้แทนเหมือนเธอกับจอร์จและเธอก็จะเซอร์ไพรส์เขาโดยบินไปหาที่นิวยอร์กของรักกันอย่างมีความสุข และทันทีที่หัวหน้ารู้ว่าเธอกับเขายังไม่เห็นหน้ากันหัวหน้าก็สนับสนุนให้เธอไปเจอจอร์จเพราะเดาว่าจอร์จคงเป็นเหมือนกับผู้ชายห่วยๆที่เธอเคยเจออีกอย่างเขาก็จะได้บทความชิ้นใหม่ด้วยเธอโมโหมากที่โดนดูถูกจึงเก็บข้าวของและบินไปนิวยอร์กทันที เมื่อนาตาลีมาถึงนิวยอร์กก็พบกระเป๋าเดินทางหายจึงไปแจ้งเจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่ก็แค่ให้เธอกรอกแบบฟอร์มทิ้งไว้โดยไม่สนใจเธอเลยทำให้เธอโมโหจึงออกไปเรียกรถเพื่อไปหาจอร์จแต่ก็เจอเจ้าหน้าที่คนเดิมมาเป็นโชเฟอร์อีกทำให้เธอเซ็งมากแต่ก็ต้องจำใจใช้บริการเมื่อถึงบ้านจอร์จก่อนจะลงรถเจ้าหน้าที่ก็ฝากกัญชาไปให้จอร์จด้วยเนื่องจากเป็นเพื่อนกันและพอเธอเคาะประตูบ้านก็เป็นแม่ของจอร์จที่มาเปิดประตูให้เพราะจอร์จไม่อยู่ซึ่งพอได้เข้ามาในบ้านก็ได้พบกับพ่อและย่าด้วยและทันทีที่ทั้งหมดรู้ว่าเธอเป็นแฟนจอร์จทุกคนก็ดีใจ ทันใดนั้นจอร์จก็กลับมาถึงพอดีหัวใจเธอจึงเต้นละรัวแต่พอได้เจอหน้าจริงๆจากจอร์จหนุ่มหล่อก็กลายเป็นหนุ่มหน้าตี๋ใส่แว่นทำให้เธอตกใจจนพูดอะไรไม่ออกซึ่งจอร์จก็ตกใจเช่นกันที่เธอมาหาเธอจึงอ้างว่าลืมกระเป๋าก่อนออกจากบ้านไป จอร์จจึงตามไปแก้ตัวซึ่งเธอก็งุนงงเพราะมั่นใจจากรูปที่เขาส่งมาให้พร้อมข้อความที่เป็นชื่อเธอเขาจึงแก้ตัวว่าใช้ Photoshop ตัดแต่งรูปภาพทำให้เธอโมโหมากเนื่องจากเธออุตส่าห์มาถึงที่นี่เพราะชอบเขาจริงๆจึงนำตุ๊กตาพระเยซูมาตบตีเขาก่อนจะเดินหนีไปดานาตาลีเธอมานั่งดื่มอยู่ที่บาร์ก่อนจะพบชายที่หน้าตาเหมือนโปรไฟล์ที่จอหลอกเธอจึงเข้าห้องน้ำไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนที่คิดว่าไม่มีอะไรจะเสียจึงยุเธอดังนั้นเธอจึงออกมาดื่มเหล้าของคนอื่นย้อมใจก่อนจะไปขอเพลงซึ่งทันทีที่เสียงดนตรีดังขึ้นนาตาลีก็หันหลังร้องเพลงและเต้นเย้ายวนหมอนั่นซึ่งจอยก็ตามมาเจอเธอที่นี่พอดีแต่พอเธอหันหน้ากลับมาทุกคนก็ตกใจเป็นเพราะเธอหน้าบวมมากเนื่องจากเครื่องดื่มเมื่อครู่มีส่วนผสมของกีวีแต่เธอที่ยังไม่รู้ตัวก็เต้นต่อไปจนไปเห็นหน้าตัวเองในกระจกจึงวิ่งหนีออกจากร้านจอจึงวิ่งตามไปช่วยแต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรนาตาลีก็หมดสติฟุบลงไปก่อน ต่อมานาตาลีก็พบว่าตัวเองปลอดภัยดีเป็นเพราะจอร์จพาเธอมาส่งโรงพยาบาลรักษาสัตว์ใกล้ๆซึ่งพอได้คุยกันจอร์จก็เสนอจะช่วยให้เธอได้คบกับแท็กซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขาและเป็นเจ้าของรูปที่เขาใช้ไปหลอกเธอและกับที่เธอจะต้องแกล้งเป็นแฟนกับเขา1 อาทิตย์เธอจึงปฏิเสธทันทีแต่พอหัวหน้าส่งข้อความมาทวงงานเธอจึงจำใจต้องตอบรับข้อเสนอนั่นดังนั้นพอรุ่งเช้านาตาลีจึงแกล้งทำทีเป็นแฟนจอร์จแต่พอโดนย่าถามซอกแซกนาตาลีกับจอร์จก็รีบชิ่งหนีออกมาสักพักจอร์จก็พานาตาลีมาที่ร้านอุปกรณ์กีฬาของพ่อและก็รีบแนะนำชุดหนังสือและวิธีพูดเพื่อให้แท็กมาสนใจ ซึ่งพอแท็กเข้ามาในร้านจอร์จก็แนะนำให้รู้จักกับนาตาลีซึ่งนาตาลีก็พยายามทำตามที่จอร์จแนะนำแม้จะต้องฝืนโกหกหลายๆเรื่องสุดท้ายแท็กก็สนใจเธอและชวนเธอไปปีนผาพรุ่งนี้ซึ่งพอแท็กไปแล้วเธอก็หันไปให้จอร์จช่วยเพราะเธอไม่เคยปีนผามาก่อนเลยในชีวิตด้านนาตาลีขณะเธอได้รู้ว่าจอร์จชอบทำเทียนพี่ชายของเขากับภรรยาก็กลับมาถึงบ้านทั้งหมดจึงช่วยกันประดับต้นคริสต์มาสซึ่งพอเห็นพี่ชอบทำตัวเด่นข่มจอร์จและแขวะเธอเธอจึงแย่งพี่ประดับดาวบนต้นคริสต์มาสพร้อมทั้งสอนจอร์จด้วยว่าครั้งหน้าอย่าไปยอมด้วย วันรุ่งขึ้นนาตาลีที่มาเจอแท็กก็ไม่กล้าปีนหน้าผาจอร์จเลยช่วยเธอโดยใส่หูฟังให้จะได้มีสมาธิเธอจึงปีนขึ้นไปยังด้านบนได้สำเร็จแต่พอหันกลับมามองลงไปเธอก็สลบทันทีจอร์จจึงรีบปีนขึ้นไปช่วยจนเธอลงมาเองได้ทำให้แท็กชอบเธอมากขึ้นเลยชวนเธอไปเที่ยวต่อพรุ่งนี้เธอจึงรีบตอบตกลง ตกดึกครอบครัวของจอร์จก็ไปร้องเพลงคริสต์มาสให้เพื่อนบ้านซึ่งพีก็ทำตัวเด่นเหมือนเดิมจอร์จที่อยากเด่นบ้างจึงไปร้องเพลงคู่กับนาตาลีพีที่โดนแย่งความเด่นจึงประกาศว่าภรรยากำลังท้องทุกคนจึงดีใจกันมากจอร์จที่ไม่อยากแพ้เลยเล่นใหญ่คุกเข่าขอนาตาลีแต่งงานแถมยายังมอบแหวนมั่นให้อีกต่างหากทำให้เธออึดอัดและโดยไม่อยากให้จอร์จหน้าแตกสุดท้ายเธอจึงจำใจตอบตกลง เมื่อนาตาลีกลับมาถึงบ้านเธอก็บ่นจอร์จยกใหญ่เพราะมันเลยเถิดเกินไปแล้วซึ่งจอร์จก็ยอมรับและบอกมันจะไม่เป็นไรเธอจึงโทรไปหาเพื่อนซึ่งเพื่อนก็เห็นด้วยกับจอร์จเพราะถ้าแผนไม่แตกก็ไม่น่าจะมีปัญหาและในวันรุ่งขึ้นเธอก็ไปเดทกับแท็กซึ่งเขาก็ชวนเธอเล่นเลื่อนหิมะแต่เธอก็กลัวมากจึงดูดกัญชาก่อนเพื่อให้เมาถึงจะผ่านมันไปได้ด้วยดีเมื่อนาตาลีกลับมาเจอจอร์จเธอก็เล่าเรื่องวันนี้ให้เขาฟังพร้อมกับดูเขาทำเทียนจนรู้ว่าเขาเริ่มทำพ่อปู่แถมยังทำกลิ่นของปู่ขึ้นมาอีกทำให้เธอประทับใจมากสักพักทั้งหมดก็ไปนั่งดูหนัง Love Actually ด้วยกันซึ่งดูเหมือนทุกคนจะชื่นชอบฉากผู้ชายบอกรักผู้หญิงสาวด้วยกระดาษเขียนตัวหนังสือเอามากๆสักพักแม่ก็บอกข่าวการหมั้นของจอร์จกับนาตาลีจะตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นฉบับวันพรุ่งนี้ทำให้ทั้งคู่ตกใจจึงรีบไปขโมยหนังสือพิมพ์ทุกฉบับช่วงเช้าซึ่งก็โดนเด็กส่งหนังสือพิมพ์ไล่ด่าจึงมาหลบในรถและในระหว่างหลบเธอก็ถามถึงสาเหตุปลอมรูปโปรไฟล์พร้อมเอารูปเก่ามาดูทำให้เธอขำมากเพราะเขานำเชือกประแจขวานมาเซลฟี่ด้วยเธอจึงแนะนำให้เขายิ้มเพราะเธอชอบรอยยิ้มของเขามากเขาจึงให้คำมั่นสัญญากับเธอว่าถ้าจบเรื่องนี้เขาจะลงโปรไฟล์ด้วยรูปจริง ตกดึกก่อนที่นาตาลีจะไปดินเนอร์กับแท็กจอที่เริ่มหึงจึงพูดถึงเรื่องที่เธอยอมโกหกทุกอย่างเพื่อคบกับแท็กเธอจึงอ้างว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะเขาเริ่มโกหกเธอก่อนต่างหากซึ่งเขาก็ยอมรับแต่เขาแค่โกหกเรื่องรูปส่วนเรื่องทั้งหมดที่คุยกันอย่างถูกคอจนเธอชอบเขาและบินมาหาเขาทั้งหมดเป็นเรื่องจริงซึ่งเธอก็ยอมรับว่าชอบเขาแต่เธอก็รับไม่ได้ที่เขาโกหกเธอก่อนจะออกไปทำให้จอร์จเสียใจมากและตอนนี้พี่ชายก็เริ่มสงสัยความสัมพันธ์ของจอร์จกับนาตาลี ส่วนนาตาลีหลังดินเนอร์กับแท็กแท็กก็ดูจะชอบเธอมากแต่เธอที่นึกถึงคำพูดของจอร์จเรื่องโกหกก็เริ่มรู้สึกแปลกๆกับสิ่งที่ตัวเองทำวันต่อมายาก็พาจอร์จกับนาตาลีมาสอนเพื่อนๆให้เล่นแอปหาคู่แต่พอจอร์จรู้เพื่อนๆย่าเริ่มจะปรับโปรไฟล์ให้เกินจริงเขาก็รีบห้ามทุกคนพร้อมก็บอกว่า ในทีแรกทุกคนอาจจะใช้คำพูดที่ดูดี ซึ่งก็ยังคงเป็นคุณอยู่เหมือนเดิม แต่พอเพิ่มไปเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งห่างสิ่งที่คุณเป็น และก็ห่างกับสิ่งที่ดีของคุณ ที่สำคัญคุณกำลังหลอกตัวเอง และก็หลอกคนที่เข้ามารักคุณด้วย ซึ่งมันไม่ยุติธรรมเลย และสุดท้ายทั้งคู่ก็จะเลิกลากัน ดังนั้นความซื่อสัตย์จึงสำคัญที่สุดทว่าก็ไม่มีใครสนใจคำพูดของจอร์จทำให้จอร์จเซ็งมาก ระหว่างเดินกลับบ้าน นาตาลีก็รู้สึกผิด เพราะไม่เคยคิดถึงจิตใจของเขา ซึ่งเขาก็ไม่โทษเธอกลับโทษตัวเองมากกว่าที่ชวนเธอมาโกหก ดังนั้นเขาจึงจะไปบอกความจริงกับครอบครัว แต่เธอก็แย้ง เพราะอีกแค่2 วันเรื่องก็จะจบแล้ว ซึ่งยังไม่ทันจะได้ตกลงกันย่าก็เดินเข้าไปในร้านอาหาร เขาจึงรีบไปตามย่า จนพบว่าทุกคนจัดงานหมั้นเซอร์ไพรส์ทั้งคู่ทำให้ทั้งคู่ตกใจ แถมแท็กยังมางานนี้ด้วย นาตาลีจึงรีบไปหาแท็ก และก่อนที่แท็กจะรู้เรื่อง เธอจึงฝากเสื้อโค้ทให้เขานำไปเก็บให้หน่อย แล้วก็พบว่าหัวหน้าก็มาที่งานนี้ด้วยครับด้านนาตาลีขณะกำลังหัวหมุน พอไม่รู้จะหาทางออกยังไง จอร์จก็เข้ามาปลอบเธอ ทันใดนั้นแท็กก็พาพ่อแม่ของตัวเองมาเจอนาตาลี เธอที่เริ่มรับไม่ไหวจึงขอตัวไปห้องน้ำแล้วพี่ชายของจอร์จก็มารั้งนาตาลีไว้ พอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วจากหัวหน้าที่เธอคบแท็กและมาหลอกจอร์จทำให้เธองุนงง จอร์จที่เห็นนาตาลีกำลังถกเถียงกับพี่จึงเข้ามาห้าม พี่เลยฟ้องว่าเธอหลอกจอร์จเพราะจะนำเรื่องราวทั้งหมดไปเขียนลงบทความทำให้จอร์จที่ได้รู้ความจริงตกใจ ทันใดนั้นพ่อของจอร์จก็ชวนทุกคนมาดื่มอวยพรในงานหมั้น นาตาลีจึงรีบห้าม แล้วก็พยายามหาข้อแก้ตัว แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี สุดท้ายจึงบอกความจริงว่าที่เธอมาที่นี่เพราะตกหลุมรักจอร์จที่ใช้ภาพของแท็กมาหลอกเธอ พอเธอรู้ความจริง จอร์จจึงเสนอจะช่วยเธอให้คบแท็ก และกับที่เธอต้องหลอกทุกคนว่าหมั้นกับจอร์จเธอจึงตอบตกลง แต่ตอนนี้เรื่องมันเริ่มบานปลาย จึงทนโกหกต่อไปไม่ไหวทำให้แท็กที่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วนาตาลีกับแท็กชอบอะไรไม่เหมือนกันเลยสักอย่าง โกรธมากจึงเดินจากไป เช่นเดียวกับจอร์จเมื่อจอร์จกลับมาบ้านก็พบเทียนถูกจุดกับแหวนหมั้น และกระดาษเขียนข้อความจากนาตาลีที่บอกไว้ว่า อย่าลืมความเป็นตัวคุณ พอคนในครอบครัวของจอร์จกลับมา และรู้ว่านาตาลีกลับไปแล้ว ทุกคนก็เข้ามาแสดงความเสียใจกับจอร์จซึ่งพ่อก็เข้ามาปลอบจอร์จเช่นกัน แล้วก็หันไปเห็นเทียนจึงเข้าไปดม ซึ่งพอพ่อไปดมเทียนกลิ่นปู่ก็ทำให้พ่อประทับใจมาก ที่จอร์จทำเทียนได้เหมือนกับปู่อยู่ในห้องนี้ จอร์จที่เห็นพ่อชมไม่หยุด จึงบอกว่าจะทำเป็นอาชีพ ซึ่งพ่อก็ไม่ได้โกรธเขาเลย แถมยังสนับสนุนอีกต่างหากทำให้เขาดีใจมาก ส่วนนาตาลีเธอไปสนามบินแล้วก็พบสนามบินปิด จึงมานั่งดื่มที่บาร์แล้วก็มาเจอหัวหน้าที่นี่ ซึ่งหัวหน้าก็เห็นใจเธอเรื่องเมื่อครู่ แต่ก็สงสัยทำไมทีแรกที่รู้ว่าโดนจอร์จหลอกถึงไม่บินกลับ เธอจึงอ้างเพราะต้องเขียนบทความและก็ไม่อยากโดนไล่ออกด้วยทำให้หัวหน้ายิ่งสงสัย เพราะเขาไล่เธอออกทั้ง4ครั้ง แต่เธอก็รั้นมาของานทำตลอด แล้วก็ถามเธอเป็นครั้งสุดท้ายว่าเพราะอะไรเธอถึงยังอยู่ เธอจึงอึ้งไปก่อนจะขอตัวไปเขียนบทความ แต่พอจะเขียนเข้าจริงๆ เธอกลับเขียนไม่ออก จนตั้งสมาธิแล้วก็เขียนเรื่องความซื่อสัตย์ที่เธอชอบเรียกร้องให้คนอื่นซื่อสัตย์กับเธอ แต่เธอกลับลืมที่จะซื่อสัตย์กับความรักของตัวเอง ซึ่งถ้าเธอหยุดพิเคราะห์สักนิด เธออาจจะสมหวังเรื่องความรักบ้างก็ได้ ขณะนาตาลีหยุดพัก เธอก็พบจอร์จเป็นรูปโปรไฟล์เป็นรูปของตัวเองทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหวมาก และมั่นใจแล้วว่าเธอรักเขา ด้านจอร์จเมื่อมีคนมาเคาะประตูเขาจึงไปเปิด แล้วก็พบนาตาลีถือกระดาษเขียนข้อความง้อจอร์จเหมือนกับหนังเรื่อง Love Actually ซึ่งข้อความบอกถึงเธอต้องการชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ แต่ตอนนี้เธอต้องการใครสักคนที่มาขโมยหนังสือพิมพ์ด้วยกัน และก็ขอให้เขาอภัยให้เธอ ซึ่งเขาก็เขียนข้อความตอบตกลง ยาที่เห็นเขายังยืนนิ่งๆ จึงตะโกนให้รีบจูบเธอ และพอทั้งคู่จูบกันก็ทำให้ครอบครัวของจอร์จดีใจมาก สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของนาตาลี สาวสวยที่อยากมีแฟนที่สมบูรณ์แบบ แต่การหาแฟนออนไลน์มันก็ไม่ง่ายเลย แถมเธอยังเจอแต่ผู้ชายห่วยๆอีก จนวันหนึ่งเธอได้พบรักกับจอร์จหนุ่มออนไลน์ที่คุยได้ทุกเรื่อง แต่พอได้เจอกันก็พบว่าเขาโกหกเธอ เพราะได้นำรูปของเพื่อนมาหลอก แล้วเรื่องก็วุ่นวายไปกันใหญ่ เมื่อจอร์จขอให้นาตาลีหลอกทุกคนว่าเป็นแฟนกับเขา1สัปดาห์ และกับที่เขาจะช่วยให้เธอสมหวังกับเพื่อน ซึ่งเธอก็ตอบตกลงทว่าเธอที่ทนโกหกต่อไปไม่ไหวก็สารภาพผิดทำให้จอร์จโกรธ และสุดท้ายเธอก็เพิ่งจะรู้ว่าเธอชอบจอร์จจึงไปง้อเขา แล้วสองคนก็กลับมารักกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Love Hard ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.4 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ